นาทีนี้เห็นรถ food truck ของเถ้าแก่น้อยต้องรีบพุ่งตัวเลยนะ เพราะตอนนี้ food truck เถ้าแก่น้อย on tour วิ่งทั่วกรุงเทพแล้วจ้า มาพร้อมกันกับนี่เลย สาหร่ายอบรสชาติใหม่รสเกลือชมพู วันก่อนเราก็มาเจอ food truck อยู่ที่ตลาดมสวนี่เอง เมนูที่มาขายก็มีตามนี้ แล้วราคาก็คือดีมากเลยนะ มาเริ่มกันที่ข้าวไข่บอลกะเพราสาหร่าย โดยใน 1 กล่องนั้นก็จะได้ไข่บอลทั้งหมด 3 ลูก แล้วก็ยังมีสาหร่ายรสเกลือชมพูมาด้วยอีก1ซอง บอกเลยว่าเซตนี้ราคาเบาๆเพียง 39 บาท ทีนี้แหละเตรียมฟินได้เลยนำไข่บอลและข้าวมาห่อกินกับสาหร่าย รสชาติคือลงตัวเข้ากันมาก อร่อยเต็มรสสาหร่ายแบบกลมกล่อมยิ่งขึ้น อร่อยกันต่อกับเถ้าแก่น้อยข้าวปั้นไส้ปลาแซลมอนย่างไส้อย่างแน่นแล้วไม่ว่าจะกัดตรงไหนก็มีความนัวของสาหร่ายเต็มไปหมด เห็นทีว่าต้องซื้อสาหร่ายกลับบ้านบ้างดีกว่า เพราะนี่คือคู่หูเมนูชิคกินกับใครกินกับอะไรก็อร่อย เมนูของคาวไปแล้วจะขาดเครื่องดื่มได้อย่างไร จัดมาเลยค่ะกับชานม Just Drink มีทั้งชานมแล้วก็ชานมกล้วยเลย กินคู่กับเมนูข้าวก็คือครบจบมื้อนี้ นอกจากนี้เขาก็ยังมีกางเกงเถ้าแก่น้อยมาขายด้วยนะ สีสันสดใสน่าซื้อมาก โดย food truck นี้จะเปลี่ยนสถานที่จอดไปเรื่อยๆเลย สถานที่ต่อไปมีดังนี้ ตามมาอร่อยกันได้เลยนะ